เราตั้งสีกันลูกเอาบ่อยากเดินพาไปว่าอาใจ ให้ส่งให้สันมันเอาคุณดาวสาเดือสามไปได้คุณสวรรค์สันให้เอ็นไอเด้อยามเธอมีแห่งที่นอนไอเด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้าก่อนแล้ว เอ็นไอเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นเสียงไอเบาๆเด้อยามเธอมีแหงจะบ้างกันหนาหน้าตากันตะวันหลังก็บังใจน้องมันอย่าบ้างหลังชื่อขึ้นเขาปล่อยมันกันได้แฟน นั่นไอ้บอหนาหน้าตาบอพลบาอย่างก็อย่าบอมีอย่างไอเราใจคือกับชาวบ้านภูเขามาแต่ง มือแรกนี่ละเขาสิเปิดอย่างทำการแสดงที่เจ้าจบซอดแค่นี้ละทั้งนั้นแสลงที่ใจ สับแบบนี้สับดีนี้อย่าลืมไอ้ได้ได้คุณสามารถสั่งอะไรเอินไอ้ได้ได้ยามเธอมีแหงยืนทอดไอ้ได้ดู ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดหัวเก่า ที่เคย สุดยอด เอินไอ้ได้ดู ยามเธอเป็นสวรรค์น้ำเขา เรียกมือกองเบาๆได้ดูยามเธอมีแหงยิ้มตัว สู้ตายพี่น้องมือนี่สู้ตายบ่แดดบ่ไหนบ่แดดบ่ไหน
สวัสดีครับนี่คือน้ำตกตาดทองนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศสดๆนะครับ
คุณฮอดไอ้นะดู ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้าก่อนแล้ว เอินไอ้นะดู ยามเธอคือสวรรค์น้ำเขา เอินเสียงไอ้เบาๆให้ดูยามเธอมีแห่ชาวบ้านกันหาหน้าตากันตะละบัดหลังก็บังใจน้องมันแค่บางต่างถึงกันเขาป่วยมันกาไม่แพง นั่นไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พระบัดหลังก็อย่าบ่มีอย่างไอ้เราใจคือกับชาวบ้านภูเขามาแต่ง มือแรงอีหลังเขาสีเปิดจากทำการแสดงยิ่งเจ้าจบสอดแจ้งอีแล้วจังนั้นแสลงใจ สับแบบนี้สับดีครับเดียวได้ขึ้นสวรรค์สั่งอะไรเอินไอ้นะเด้อยามเธอมีแห่งเป็นฮอดไอ้นะเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดมือชีบอดที่เคยสีเศร้าสีแดง เอ็นไอนะเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เรียกมือกีตาร์เบาๆเด้อยามเธอมีแห่ง เรียกมือแสกเบาๆเด้อยามเธอคงไม่มีแห่งเดี๋ยวหมอแค่บอก หมอแค่นี่เป็นผัวน้อยเขาต้องเข้ากันได้ดอก เอาไปกันแบบต่อเนื่องจะให้ตามคำขอผู้สาวด้านหน้าเวที ขอเสียงแม่ห้างมหาเสน่ห์ดังๆนะครับ
เอาละครับไม่ห้างนะครับยาวไปครับ
ห้างที่ดีมาเนาะ เฮ้ ห้างห้างห้าง ก็ที่ห้างครับแต่นอกเลยเนาะ เดี๋ยวมา รับสมัครได้เส้นหน้าเวทีแม่ห้างมหาเสน่ห์ลุกขึ้นมาโชว์ตัวได้เลยนะครับ เริ่มสถีจังแล้วเจอแม่ห้างก็จังเตียงตา นั้นนาอายุอาไปแล้วบักสาวซอหน้าตาหน้าก็ได้ทำมีเสน่ห์เป็นบอเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองแล้วก็ไปให้น้องแล้วมาได้กันเจ้าของคนเดิมเขาไปให้น้องมาได้กันจากการมาตั้งจิตใจว่าบอกให้แล้วก็ดูบอกมันเกินไปแล้วก็เลยแดกลานไปน้ำพระบัวพันลายเดแม่ห้างมหาเสน่ห์เกี่ยวกับสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างจังเจ้านับกับสาวๆนักเรียนมอโอ้น้องอาคิดก็เจ้าจันแล้วก็สาวแม่ห้างคนอาก็ต้องแม่ดีคือมีแฟนกระทำมาต้องมานาและเกิดแล้วรักกันดีเป็นเอวเป็นพอแล้วก็บอกว่าละเป็นตาตาใครห้ามใช่ไหมก็บอกฟังได้น้องเอ๋ยไอ้คนสวยแม่ห้างคนไทย สบายใจแล้วมาเจอเด็กกันพูดเด็กคุยเอาเบาสวยสวยแม่ชมมาตัวก็ได้น้องยังจะละซึ่งเป็นแม่ห้างแต่ว่าได้ห่างคือกระทอประสบการณ์ก็คงมาพอแต่พี่น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมที่แสนนิยมอยากเลีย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 แม่สาวตาคนเป็นหนึ่งในล้านและแสดงแก้วตาถึงมีพอ3 4 5มันเป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย ปากเอ้ยโอ้ว่าสาวแต่ห้างรังมีดานี่อานี่เดือสมบัติการอันนี้คือสิ่งที่พี่ต้องการนะพ่อนึกถึงจอนึกจออันเจ้าเจ้าเจ้านึกถึงเจ้านึกถึงเจ้าแดนเซอร์เจ้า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  ไม่ยังไม่ยัง เป็นอี ยิ้มยิ้มยิ้มนึกถึงเจ้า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  ตายแล้วตายแล้ว ขอโทษนะแดนเซอร์งานเยอะ กินอาจจะออกสักนิดนึง งานกลางวันก็จะประมาณนี้แหละ เหงื่อมันออกไงเวลาเต้นแล้วเหงื่อมันออกนะครับอาจจะแยกไม่ออกระหว่างปลาอีฮือที่ปิ้งอยู่ข้างเวที จักอันไหนปลาอีฮือจักอันไหนกินอันนั้นอันนี้ปนกันมุนเอเล่เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องอย่าคิดมาเป็นกินของแดนเซอร์ขอให้ทุกท่านกรุณาก้มลงไปดมหูตัวเองดูตอนนี้ ฮะ บ่เป็นกินเจ้าของบ่ โอ้ยเนาะบ่เป็นกินเท่าดอก ไฟไส้สบู่นกแก้วยังอยู่เพื่อฮะ ตัวทะเลขอบคุณมากกันแล้วกันครับอ่ะ มาใช่แล้ว เลยถึงจะระดุไปมาไล่คนละก็ตามสารมันพอพังจะสักมันพอหาจังก็พอดีน้องพี่อยากฟังที่ ทำแม่ห่าง เจ้าของทะเบียนรถพลังทางลอยจุฬา4908กรุงเทพมหานครสีแดงกรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับ อยากแล้วอยากคนยากลองอยากลองแล้วมันก็สร้างสมนะฮะจะสาวตาคนก็เป็น หลานและแสดงแก้วตาถึงมีพอ3 4 5มาเป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลยก็คุยโอมาสาวแม่ห้างราเบดาวที่ดีที่เดือสมบัติการรักอีกสิบที่พี่ประการละพอถึงจ๋าถึงจ๋าอันเจ้าเจ้าเจ้าถึงเจ้าถึงเจ้าอันเจ้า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 อันเจ้าลาเจ้าเจ้าลาเจ้าเจ้าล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 าเจ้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 า มันก็เอวดีเนี่ย เลยถึงจะโดนไอ้มาไล่คนแล้วก็ตามสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบ่ห่างจังก็ทอนี่น้องพี่อย่ามันชีวิตกับแม่ เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ครับพี่น้องสิ่งสำคัญคือกำลังแรงเชียร์แรงใจ ผู้ใดปรบมือขอให้ถึงเลขรางวัลที่หนึ่งงวดสิมาเด้อ ใครปรบมือในวันนี้กลับบ้านไปครับ ขอให้ได้ซี่กันทุกคนเลยนะ โอ้ย ครับผมหลายๆผลงานเพลงเด้อนะครับเดี๋ยวจะให้ตามคำขอช่วงนี้ขออนุญาตนะครับพิเศษสุดคนอกหักก่อนเมื่อนี้มีคนอกหักปะครับผม ผู้ใดอกหักจากผัวเขาขอเสียงได้แล้ว คนไหนที่แอบรักผัวเขาแต่ผัวเขามีเมียอยู่แล้วส่งเสียงหน่อยฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วให้เขามาหักผัวเจ้าของ คันเขามาหักให้เขามาหักผัวเจ้าของเด้อ
อยากถ่าย
จังเพลงเราเนี่ย
ไปให้มันถึง8 นาที
โอเคครับ
ก็ได้แล้วกดให้พี่หน่อย
ว่าแล้วว่าแล้วเพิ่นให้เวลาเฮายาวเลยเด้นี่
ช่วงนี้ แห่งเชียร์แห่งใจระดับที่นะครับสุขุมสุขกันแล้วกันเอาช่วงนี้นะครับพร้อมแล้วครับกับการมาของพระเอกมาร์คจิรพันธ์นะครับเขาจะมาในผลงานเพลง ปลายฟ้าหนึ่งผลงานเพลงขอเสียงปลายฟ้าได้แล้ว
สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพา น้องงาม เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พังด้วยความเป็น จริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตาให้อยู่บน ดิน สวัสดีครับ น้ำตาก็ล้นฝนก็ริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เล ยอมเหงา
คือบ่นั่งลงดีๆมันนั่งบ่ได้
นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึน เมา ขอบคุณครับ หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าเว้าว่าบ่ สัว แยกระหว่างทางกับอ้ายสา ให้คนข้างหน้า เป็นคนควร ไปโลดเด้อลาบ่ต้องห่วง ไปอย่างควง กับคนที่เสียนทาง
เชกา
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ลายฟ้า ที่เขา มายัง บ่เครียดบ่คงบ่จมอีก ระหว่างทางไอ้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น ไอ้เคยเป็นคน อยู่เคียงข้างเจ้า
บ่ได้กินเหล้าเนี่ยสมอง
กินแล้ว ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่เป็นอาย สิพา น้อง มา ขอเสียงคนโสดหน่อยครับ ขอมือคนบ่มีผัวเนี่ย
บ่มีผัวมีแต่ลูก ผัวบ่มีมีแต่ลูก เอาผู้ใด